สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองนะครับเราก็จะมาพูดถึงสรนะครับอดีตสมาชิกจากวง CLC ที่ตอนนี้นะครับสรนั้นเตรียมตัวที่จะเดบิวต์โซโล่เป็นศิลปินเดี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ได้มีการออกจากค่าย Cube Entertainment แล้วก็ออกจากวง CLC ไป ซึ่งในล่าสุดนี้นะครับสรเนี่ยกลับมาอัปเดตให้กับแฟนๆนั้นได้รับทราบกันอีกครั้งเกี่ยวกับผลงานการเดบิวต์โซโล่ของเธอ และในตอนนี้นะครับสรก็ประกาศเกี่ยวกับการโซโล่ครั้งแรกของเธอออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับสรนั้นได้มีการประกาศออกมาเกี่ยวกับการโซโล่ครั้งแรกของเธอในฐานะศิลปินเดี่ยว ร่วมกันกับค่ายใหม่ของเธอนั่นก็คือค่าย WILD Entertainment นั่นเองนะครับจะเป็นการปล่อยเพลงแบบซิงเกิลดิจิตอลนะครับโดยใช้ชื่อว่า Sharp Objects ซึ่งเพลงนี้ของสรนะครับก็ได้มีการประกาศออกมาว่าเธอนั้นจะปล่อยเพลงนี้ออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับชมได้รับฟังพร้อมๆกัน ในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเวลา สิบแปด นาฬิกาของ Eastern Time นะครับหรือว่าเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา แปด นาฬิกาของประเทศเกาหลีนั่นเอง หรือว่าเวลาไทยนะครับนั่นก็คือเวลา หก โมงเช้านั่นเอง ใครเนี่ยที่อยากติดตามรอชมรอฟังเพลงนี้ของสรนะครับก็อย่าลืมตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็ตื่นมารอตั้งแต่เช้าเลยนะครับซึ่งการกลับมาในครั้งนี้ของสรนะครับถือว่าเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยสำหรับสรกับค่ายต้นสังกัดใหม่นะครับนั่นก็คือ WILD Entertainment นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสรนั้นเนี่ยก็เคยเป็นอดีตสมาชิกจากวง CLC ที่ทุกคนนั้นรู้จักกันดี และสรก็เป็นหนึ่งในแทงกุกไลน์นะครับที่แฟนๆนั้นคอยติดตามให้กำลังใจเชียร์มาโดยเสมอเลย แต่ว่าในตอนนี้นะครับสรเนี่ยก็ได้มีการสิ้นสุดสัญญากับทาง Cube Entertainment แล้วก็ได้มีการถอนตัวออกมาจาก CLC เป็นที่เรียบร้อยแล้วในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง และในตอนนี้นะครับก็เตรียมตัวที่จะปล่อยเพลงใหม่ปล่อยซิงเกิลดิจิตอลใหม่ออกมาให้แฟนๆนั้นได้รับชม แล้วก็ได้ติดตามผลงานให้หายคิดถึงกันอีกครั้งนะครับในการประกาศข่าวครั้งนี้ของเพลงใหม่ของสรนะครับก็ได้มีการออกมาอธิบายเพิ่มเติมด้วยเกี่ยวกับรายละเอียดของเพลงนี้นะครับซึ่งทางค่ายเนี่ยก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่า Sharp Objects นั้นจะเป็นเพลงที่มีจังหวะที่สามารถโยกตามได้นะครับและก็ยังได้มีการผสมผสานเสียงอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราเข้าไปในเพลง แล้วก็เพิ่มความเป็นสากลเนี่ยเข้าไปให้กับเพลงนี้ของสรด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเพลงนี้ก็ยังมีเนื้อร้องที่ติดหูนะครับซึ่งเป็นการเปรียบเทียบนะครับให้เห็นกันเลยว่าการรักใครสักคนนั้นก็มีความอันตรายพอๆกันเลยกับการเล่นของมีคมนะครับก็เลยได้มีการนำคำว่า Sharp Objects นะครับมาใช้สำหรับเพลงดิจิตอลเพลงนี้เรียกได้ว่าแค่รายละเอียดเพลงสั้นๆเล็กๆน้อยๆนี้นะครับก็ทำให้น่าสนใจมากๆแล้วกับเพลงใหม่ของสรนะครับและหลังจากที่สรนั้นนะครับได้มีการประกาศข่าวออกมาเกี่ยวกับการปล่อยซิงเกิลดิจิตอลครั้งใหม่ของเธอในฐานะศิลปินเดี่ยวในครั้งนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ดีใจกันมากๆเลยที่จะได้ติดตามผลงานของสรอีกครั้งหนึ่งแถมยังจะได้ฟังเพลงดีๆจากสรนะครับเพราะว่าสรนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสมาชิกจาก CLC ที่มีความสามารถมากมายเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นการร้องแล้วก็การเต้นนะครับแถมในเพลงเดี่ยวของเธอที่เคยปล่อยไปนั้นอย่างเพลง Run นะครับก็เป็นเพลงที่เพราะมากๆเลยและสรนั้นก็ได้โชว์ความสามารถทางด้านการร้องเพลงออกมาจากเพลงนี้ได้ดีมากๆเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยในเพลงใหม่เพลงนี้แฟนๆก็ต่างคาดหวังแล้วก็รอคอยกันมากๆเลยนะครับว่าเพลงนี้สรจะนำเสนอออกมาในรูปแบบไหนจะเป็นเพลงช้าที่มีจังหวะโยกตามได้หรือว่าจะเป็นเพลงเร็วที่มีท่าเต้นแล้วก็โชว์พลังเสียงของสรนะครับซึ่งแฟนๆนั้นเนี่ยก็ได้มีการออกมาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับสรในการปล่อยเพลงครั้งนี้อย่างมากมายเลยทีเดียวหนึ่งในคอมเมนต์นั้นนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าฉันตื่นเต้นมากๆเลยฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบเสียงของสรมากๆรอติดตามไม่ไหวแล้วอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าฉันขอให้การเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของเธอประสบความสำเร็จนะสรเป็นกำลังใจให้เธอมากๆเลยอีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าเธอโตขึ้นไปอีกขั้นแล้วนะสรหลังจากที่เธอนั้นทำงานร่วมกันกับ CLC มาโดยตลอดครั้งนี้เธอสามารถเดบิวต์โซโล่ได้อย่างภาคภูมิใจหวังว่าเธอนั้นจะทำมันออกมาได้ดีและฉันจะรอติดตามเป็นกำลังใจให้เธอเสมอคอมเมนต์ถัดไปนะครับได้มีการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเพลงนี้ของสรเอาไว้ว่าฉันไม่รู้ว่าซิงเกิลนี้ของเธอจะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดหรือไม่แต่ฉันคิดว่าเธอนั้นมีแฟนคลับต่างประเทศอยู่เป็นส่วนใหญ่และถ้าหากเธอนั้นทำเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษฉันคิดว่าเธอจะไปได้ดีในฐานะศิลปินสากลมากๆแต่ถ้าหากเธอทำเพลงนี้เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดแต่เลือกที่จะปล่อยและตีตลาดในประเทศเกาหลีฉันคิดว่ามันอาจจะประสบความสำเร็จได้ยากหน่อยแต่ยังไงฉันก็เป็นกำลังใจให้เธอเสมออีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับก็ได้มีการให้กำลังใจสรเอาไว้ว่าไม่ว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงไม่ว่าเธอนั้นจะทำอะไรอยู่ที่ไหนในฐานะของแฟนคลับ CLC ฉันจะติดตามและเป็นกำลังใจให้เธอเสมอและฉันเชื่อว่า member ทุกคนใน CLC ก็พร้อมที่จะ support เธออย่างเต็มที่มาทำให้ดีที่สุดไปเลยนะสรโชคดีเรียกได้ว่าก็มีแฟนๆมากมายเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีแล้วก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับการเดบิวต์โซโล่ของสรในครั้งนี้แต่นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแฟนคลับบางส่วนเช่นกันที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่างไปจากแฟนคลับในบางส่วนเมื่อกี้นะครับหนึ่งในคอมเมนต์นั้นก็ได้มีการบอกเอาไว้ว่าฉันคิดว่าการเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งนี้ของเธอจะไปได้ยากลำบากเพราะเธอนั้นมีฐานแฟนคลับที่เกาหลีค่อนข้างน้อยอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่าฉันสงสัยทำไมถึงมีคนกดดาวน์โหวตเยอะจังทั้งๆที่เธอนั้นก็เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยถ้าหากคุณไม่ชอบหรือไม่อยากฟังก็ไม่ต้องเข้าไปฟังเพลงของเธอสิทำไมต้องทำแบบนี้กับเธอด้วยอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับได้มีการบอกเอาไว้ว่ามันน่าทึ่งมากๆที่ค่ายนี้เลือกที่จะเดบิวต์เธอในฐานะของศิลปินเดี่ยวฉันคิดว่ากระแสของเธอไม่ได้แรงพอที่จะทำให้ใครหันมาสนใจได้มากมายขนาดนั้นแต่ก็เป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับการเดบิวต์ครั้งนี้ขอให้เธอโชคดีและประสบความสำเร็จนี่ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนนะครับจากแฟนคลับหรือว่าชาวเน็ตที่ติดตาม CLC มาแล้วก็มีความรู้สึกความคิดเห็นที่แตกต่างไปจากแฟนคลับส่วนแรกที่ได้ออกมาคอมเมนต์แสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจสรนะครับแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับการปล่อยเพลงครั้งนี้ของสรนั้นก็จะปล่อยมาในวันที่ ยี่สิบ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ยังไงเนี่ยใครที่เป็นแฟนคลับของสรแล้วก็รอติดตามผลงานใหม่ๆของสรอยู่นะครับ ในตอนนี้ก็มีข่าวดีออกมาแล้วนะครับสำหรับเพลงใหม่ซิงเกิลดิจิตอลของสร Sharp Objects นะครับยังไงก็รอติดตามกันได้เลยในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับเวลา สิบแปดนาฬิกา Eastern Time นะครับหรือว่าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ เวลา แปดนาฬิกาของประเทศเกาหลีนั่นก็คือ หกโมงเช้าของประเทศไทยนั่นเองนะครับยังไงก็มารอติดตามเป็นกำลังใจให้กับสรกับการเดบิวต์โซโล่ครั้งนี้ของเธอกันนะครับและถ้าหากว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมใหม่ๆเกี่ยวกับการเดบิวต์ของสรเราจะนำข้อมูลเหล่านั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งอย่างแน่นอนเลยนะครับยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับสรและก็สมาชิก CLC คนอื่นๆกันด้วยนะครับในตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการอัปเดตออกมานะครับเกี่ยวกับ CLC แต่ถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับ CLC เนี่ยเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยยังไงก็มารอลุ้นกันนะครับว่าหลังจากนี้ CLC จะมีผลงานอะไรปล่อยออกมาอีกไหมแต่ว่าในตอนนี้นะครับก็จะมีผลงานของสรที่ถูกปล่อยออกมาแล้วก็ยังมียูจินนะครับที่ได้ร่วมเดบิวต์กับวง Kep เลอร์ และตอนนี้เนี่ยก็กำลังเดินหน้าทำงานกันอย่างหนักเลยสำหรับสาวๆ Kep เลอร์ และก็ยูจินนะครับยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับสมาชิก CLC ทุกคนเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในฐานะไหนจะอยู่ในตำแหน่งไหนหรือว่าจะทำอะไรอยู่ในตอนนี้นะครับและนอกจากนั้นก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP ด้วยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ